นี่ไปแล้วนะครับ ชั้นยางกับชั้น เอานอนไปก็ได้มั้งพี่ ชั้นยางกับชั้นน้ำมัน ไปฮะลากไปเลย โอ้โห ไปหมดไหมเนี่ย นี่ครับชั้น ได้ไหมพี่ โอเคเดี๋ยวหาอะไรแถมให้ก่อน อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย เอาพี่อันนี้แถมไปครับ ไม่รู้ได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวอยู่นี่มันก็ตากฝนพี่ เผื่อไปใช้ได้ เผื่อไปใส่อะไรแบบแต่งร้าน แถมไป เอาเทิร์นกันได้ไหมพี่ <laughs> ว่า ได้ชั้นได้คนแถมมาจากอุทัยนะครับจัดไปเรียบร้อยแล้วไปเรียบร้อย ว้า <laughs> ได้ โอ้โห พี่กบอะไรครับ
ไอ้นี่หน่อยได้เนาะ
ครับ
ที่ลวดอ่ะ
ได้ครับ
ลองใส่เบอร์เนี้ย ก็ยังดีเลย
ได้ครับลูกค้ามาซื้อซีลวดหนึ่งห้าเจ็ดนะครับได้ครับ ลูกค้ามาจากอุทัยเรียบร้อยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ วันหลังก็มาดูได้ครับเยอะ ครับ